กำหนดฟังก์ชันความหนาแน่น dxy และกำหนดสมการ eqn 1 eqn 2 ลามิน่าก็คือแผ่น แผ่นมีรูปร่างตามบริเวณ D ซึ่งบริเวณ D เนี่ยเป็นบริเวณที่ถูกปิดล้อมด้วยสมการ eqn 1 กับ eqn 2 หน่วยเป็นเมตร ความหนาแน่นของแต่ละพิกัด xy ของลามิน่าถูกกำหนดโดยฟังก์ชัน dxy หน่วยเป็นกรัมต่อตารางเมตร ข้อที่ 1 ให้วาดแผ่น จากที่โจทย์บอกมา ลามิน่านี้ถูกปิดล้อมด้วยสมการ eqn 1 กับ eqn 2 ดังนั้นเราก็จะไปใช้ Desmos วาดสมการ 2 สมการนี้ออกมาก่อน สมการที่ 1 eqn 1 ก็คือ y เท่ากับลบ 2x กำลัง2ลบ 24x ลบ 70 สมการที่ 2 คือ 4x บวก y บวก 52 เท่ากับ 0 ก็จะได้บริเวณ D ที่ถูกปิดล้อมด้วยสมการ eqn 1 เส้นสีแดงกับ eqn 2 เส้นสีน้ำเงิน ให้ดูจุดที่กราฟทั้งสองเส้นตัดกันด้วย มี 2 จุด จุดแรกก็คือลบ9ลบ16 จุดที่ 2 คือลบ1กับลบ48แคปรูปไปวางใน worksheet นำกราฟมาแปะใน worksheet แล้ว กราฟเส้นสีแดงก็คือสมการที่ 1 y เท่ากับลบ 2x กำลัง2ลบ 24x ลบ 70 สมการเส้นสีน้ำเงินก็คือ 4x บวก y บวก 52 เท่ากับ 0 จากรูปกราฟ ถ้าเราจะตั้งอินทิเกรต2ชั้น เราจะต้องลากเส้นจากล่างขึ้นบน ก็คือจากเส้นสีน้ำเงินไปเส้นสีแดง ดังนั้นตั้งอินทิเกรต2ชั้นเนี่ย เราจะต้องอินทิเกรตเทียบ y ก่อน แล้วค่อยเทียบ x dy dx ทีนี้ถ้าอินทิเกรตตามนี้ อินทิเกรตเทียบ y ก่อน อินทิเกรตจากเส้นล่างสีน้ำเงิน เส้นสีน้ำเงินเนี่ย เราก็จะต้องจัดรูปให้ได้ y เท่ากับลบ 4x ลบ52ส่วนเส้นสีแดงสมการจัดรูปเป็น y เท่ากับมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ขอบเขตการอินทิเกรตนะคะ ขอบเขตล่างเป็นลบ 4x ลบ52ขอบเขตบนก็จะเป็นลบ 2x กำลัง2ลบ 24x ลบ70การหาพื้นที่ของเจ้าแผ่นนี้ก็คือตั้งอินทิเกรต2ชั้น อินทิเกรต1 dA อินทิเกรต2ชั้น เมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าเราจะต้องอินทิเกรตเทียบ y ก่อน แล้วค่อยเทียบ x เทียบ y ก่อน แล้วค่อยเทียบ x อินทิเกรตชั้นในก็คือ dy อินทิเกรตเทียบ y ก็ต้องใส่ขอบเขตเป็น y เท่ากับ ซึ่งเราดูกันแล้วใช่ไหมคะ ก็คือขอบเขตล่างเป็นลบ 4x ลบ52 ขอบเขตบนก็จะเป็นลบ 2x กำลัง2ลบ 24x ลบ70อินทิเกรตชั้นนอก dx ก็คือต้องใส่ขอบเขต x เท่ากับ x เท่ากับอะไร ก็ไปดูที่จุดตัดของกราฟ2เส้น ซึ่งมีอยู่2จุด ก็คือลบ9ลบ16 กับลบ1ลบ48 ดูค่าของ x นะคะ ด้านซ้าย x เป็นลบ9ขวา x เป็นลบ1 ดังนั้นขอบเขตล่าง ก็คือค่า x ด้านซ้ายลบ9ขอบเขตบนก็คือค่า x ของจุดที่อยู่ทางด้านขวานะคะ ก็คือลบ1ฟังก์ชันที่นำมา integrate ก็คือ 1 เท่านี้เราก็ตั้ง integrate เรียบร้อยแล้ว ไปกดเครื่องคิดเลข ได้พื้นที่เป็น 170.667 ตารางเมตร ข้อที่ 3 ให้หามวล มวลเนี่ยหาได้จากตั้ง integrate 2ชั้น ฟังก์ชันที่นำมา integrate ก็คือฟังก์ชันความหนาแน่น ในข้อนี้ก็คือโจทย์กำหนดฟังก์ชันความหนาแน่นเป็น dxy เราก็ตั้ง integrate โดยมีขอบเขตการ integrate เหมือนกับข้อ 2 ฟังก์ชันความหนาแน่น dxy 2y กำลังสอง dy dx หามวล mass ขอบเขตการ integrate เหมือนกับการหาพื้นที่ แต่เปลี่ยนฟังก์ชันของการ integrate จาก 1 เป็น 2y กำลังสอง ได้ 167,272.838 หน่วยเป็นกรัม ข้อต่อไป ข้อที่ 4 ให้หาจุดศูนย์กลางมวล center of mass จุดศูนย์กลางมวลเนี่ย เราจะต้องหา mx กับ my กันก่อน ตั้ง integrate 2ชั้น ขอบเขตการ integrate ก็เหมือนกับข้อ 2 ข้อ 3 My ก็คือฟังก์ชันที่นำมา integrate ก็คือ y แล้วก็คูณกับฟังก์ชันความหนาแน่นก็คือ 2y กำลังสอง อันนี้ก็ dy dx mx ขอบเขตการ integrate เหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือฟังก์ชันที่ของการ integrate เอา y คูณเพิ่มเข้าไป ได้ -4926642.794 ต่อไปหา my ตั้ง integrate เหมือนเดิม แต่ฟังก์ชันที่นำมา integrate ก็คือ x คูณกับฟังก์ชันความหนาแน่น 2y กำลังสอง dy dx ได้ -6366354.429 เมื่อได้ mx และ my แล้ว center of mass หรือว่าจุดศูนย์กลางมวลก็คือ พิกัดของ my ส่วน mass กับ mx ส่วน mass เครื่องคิดเลข ที่ กำหนดไว้เรากำหนด ตัวแปรเป็น mass กับตัวแปร mx my ไว้แล้ว ก็เรียกตัวแปรมาใช้ได้เลย my ส่วน mass กับ mx ส่วน mass ก็จะได้พิกัดเป็นลบ3.806 กับลบ29.453